สวัสดีครับ เช้านี้เดี๋ยวเรามาพาเด็กๆกัน ลงมาหาหญ้ากินกันตั้งแต่เช้านะครับ มารับอากาศเย็นๆกัน เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าแพะที่ฟาร์มนะ จะมีประมาณกี่ตัวกัน ลองนับดูครับ